วันนี้ผมจะนำเจ้าดำเพื่อนรักไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ศูนย์บริการติดตามกันได้นะครับว่าจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่กับ Toyota Corolla Altis ปี สองพันสิบ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมวิรุณในช่อง Wirun Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมีภารกิจที่จะต้องนำนะฮะเจ้าดำเพื่อนรักนะครับ Toyota Altis นะฮะ Toyota Corolla Altis ปี สองพันสิบ ที่ใช้กันอยู่ก็ประมาณ สิบ กว่าปีแล้วนะ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่จะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แต่จริงๆนัดเนี่ยมันก็ผมเลยนัดมาละ <laughs> นะครับ ก็จะไปเข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์บริการนะครับ คุณผู้ชมก็ติดตามกันได้นะครับ ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ บางคนก็สงสัยนะว่า เอ๊ะ เราไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ศูนย์บริการนี่จะแพงไหมนะครับ เมื่อเทียบกับศูนย์บริการที่ด้านนอกนะฮะ หรือว่าเราเรียกว่าอู่นี่เองนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ ว่าวันนี้จะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ กับผมวิรุณในช่อง Wirun Channel นะครับ ฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันนะครับ ผมนัดกับศูนย์บริการไว้ช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับ ที่ศูนย์บริการ toyota นะครับ ที่หน้าบิ๊กซีอุบลนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปก็เดี๋ยวขอหาอะไรทานก่อนนะ ช่วงเที่ยง <laughs> หิวนะครับ เดี๋ยวน่าจะไปหาอะไรทานแถวๆบิ๊กซีแล้วกันเนาะนะครับ ก็มีร้านอร่อยนะครับ เกี่ยวกับข้าวขาหมูนะแล้วก็ข้าวมันไก่ เดี๋ยวลองไปกินกันดูนะครับ คุณผู้ชมที่ใช้รถกันอยู่นะครับ ก็เรื่องการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะกำหนดนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอยู่เหมือนกันนะครับ ก็พยายามที่จะเข้าเปลี่ยนถ่ายนะครับ ตามที่กำหนดไว้ อย่างเช่นรถคันนี้ที่ผมใช้อยู่ก็อยู่ในระยะ หก เดือน หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ ก็ใช้น้ำมันเครื่องเป็นเกรดกึ่งสังเคราะห์นะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ การเปลี่ยนตามระยะนี่ก็ถือว่าเป็นการบำรุงรักษาเครื่องยนต์นะครับ ทำให้เครื่องยนต์เราพร้อมที่จะใช้งานตลอดเวลานะครับ แล้วก็ช่วยถนอมเครื่องยนต์นะครับ ก็ใช้งานกันได้ยาวๆนะฮะ เปลี่ยนตามระยะก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็เลือกเอานะฮะ คุณผู้ชมชอบแบบศูนย์บริการนะครับ หรือว่าจะชอบแบบร้านที่เราใช้ประจำอยู่ก็สามารถที่จะเปลี่ยนถ่ายกันได้นะครับ แต่ก็ให้อยู่ตามระยะที่กำหนดจะดีที่สุดเลยนะครับ นี่ครับอาหารก็มา <coughs> เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่มากินข้าวมันไก่นะครับ ร้านอยู่ตรง บิ๊กซีนะครับ ร้านอยู่ตรงบิ๊กซี ร้านชื่อว่าวารีพัฒน์นะครับ เมนูที่ผมสั่งก็จะเป็นข้าวมันไก่รวมกับข้าวขาหมูนะ น่ากินมากเลยครับ นี่แบบเขาเรียกว่าแบบผสมนะครับ <laughs> ครับก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวมันไก่วารีพัฒน์นะครับ คุณผู้ชมที่ชมแล้ว อยากจะมาทานข้าวมันไก่อร่อยๆก็มากันได้ที่บิ๊กซีนะครับ จานเมื่อสักครู่นี้ผมก็ทานไป เจ็ดสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้ม นะครับ เพราะว่าเป็นข้าวขาหมูรวมกับข้าวมันไก่นะครับ เดี๋ยวจากนี้ไปเราจะไปที่ศูนย์บริการ Toyota ที่อยู่หน้าบิ๊กซีกันนะครับ นี่ก็ถึงศูนย์บริการ Toyota เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปตรงที่ช่องจอดรอ ซ่อมเลยนะครับ ตอนนี้ก็นำรถมาเข้าซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รอเจ้าหน้าที่ทำไปสรุปราคามาให้สักครู่หนึ่งนะครับ ที่นี่ก็ค่อนข้างจะ สบายๆดีนะครับ ก็ดูสะอาดเรียบร้อยนะครับ ผมก็มาใช้บริการกับ ศูนย์บริการ Toyota ที่หน้าบิ๊กซีเป็นประจำเลยนะครับ คุณผู้ชมที่ชมแล้วอยากจะมาใช้บริการก็เรียนเชิญมาได้ที่นี่เลยนะครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ กับเจ้าดำเพื่อนรักของผมนี่เองก็คือ รถที่ใช้เป็นประจำทุกวัน Toyota Corolla Altis ปี สองพันสิบ นะครับ วันนี้รายการอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นใบเสร็จนะครับ ใบเสร็จที่เราเปลี่ยนมานะครับ ในรายการของผมวันนี้จะมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ไส้กรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็แหวนรองน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ที่นี่เขามีบริการพ่นน้ำยาทำความสะอาดภายในห้องโดยสารให้ฟรีด้วยนะครับ แล้วก็ตรวจเช็ค สภาพรถฟรี ยี่สิบสี่ รายการกันเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการดูแลลูกค้าที่ดีเหมือนกันนะครับสำหรับ Toyota นะฮะที่อยู่ หน้า Big C นี่เองนะครับ ค่าใช้จ่ายนะ <laughs> หลายๆคนอยากรู้แล้วนะครับ ว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ รวมค่าแรงแล้วก็ค่าอะไหล่นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ในเฉพาะตัวที่เปลี่ยนเฉพาะน้ำมันเครื่องเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมนะครับ ไม่แพงมากจนเกินไปนะครับ เราก็สามารถที่จะจ่ายได้นะครับ นี่ก็คือการบริการนี่เองนะครับนะฮะนี่คือค่าใช้จ่ายนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท แล้วก็ ผมยังได้คูปองนะครับ นี่คือ คูปองล้างรถฟรีนะครับหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าผมล้างรถมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เขาก็เลยให้คูปองมานะครับ คูปองนี้ไม่มีวันหมดอายุนะครับ ก็สามารถใช้ได้ที่ร้าน ล้างรถนะครับ อยู่ภายในโลตัส แล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะอยู่ ปั๊มน้ำมันปตท.ทางเข้าสนามบินเองนะครับ ก็สามารถที่จะนำคูปองนี้ไปใช้ล้างรถฟรีกันได้นะครับ ก็ ฝากคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่ใช้รถกันอยู่นะครับ ก็แนะนำเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะที่ได้กำหนดนะครับ ส่วนคันนี้ก็เปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งก็เดือนมกราคมปีหน้าเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการดูแลบำรุงรักษารถนะครับ เราก็จะได้ใช้รถไปนานๆ แล้วก็รถก็จะมีสมรรถนะเรื่องของการใช้งานที่ดีขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมผมในช่อง Wirun Channel นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับ วันนี้ผมวิรุณและช่อง Wirun Channel ต้องลาคุณผู้ชมทุกท่านไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ